สวัสดีครับ พบกับโตโต้อีกแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมขออนุญาตรับบทเป็นตัวโกงแล้วกันนะครับ เพราะว่านี่คือการกลับมาอีกครั้งกับ aj พระเอกตัวจริงของปี 2021 นะครับ กับลำโพง soundbar ที่เอาใจคนรักเสียงดนตรีแบบถึงใจนะครับ ก็สำหรับลำโพง soundbar ชุดนี้นะครับที่มาพร้อมกับซับวูฟเฟอร์นะครับก็คือ aj รุ่น SB-103 นะครับ ซึ่งเขาจะมากับฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลายมากเลยนะครับ และก็คุณภาพเสียงนั้นนะครับดีมากเช่นกันนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยผมเนี่ยได้เอาลำโพง soundbar ชุดนี้นะครับไปทดสอบฟังระบบเสียงเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็น outdoor นะครับในร้านอาหารร้านคาเฟ่หรือว่าภายในห้องเนี่ยนะครับ ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าคุณภาพเสียงนั้นดีมากครับผมตอบโจทย์การใช้งานด้วย เพราะว่าฟังก์ชันการใช้งานเขาหลากหลายมากเลยนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังเสียงกันเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคุณสมบัติและฟังก์ชันการใช้งานของ เจ้า soundbar ชุดนี้กันก่อนดีกว่า ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่จุดแรกกันเลยดีกว่านะครับ ก็ว่ากันที่เรื่องดีไซน์นะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวซับวูฟเฟอร์เองนะครับซับวูฟเฟอร์ที่มีรู port อยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับ แล้วก็มีตัวลำโพงดอก 6.5 นิ้วอยู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของ soundbar นะครับจะมีลำโพง 4 ตัวอยู่ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้าย 2 ด้านขวา 2 นะครับ และในส่วนของกลางนะครับก็จะมีไฟบอกสถานะจะเป็นไฟ LED นะครับบอกสถานะในการใช้งานว่าเราเลือกโหมดอะไร ไม่ว่าจะเป็น volume เสียงนะครับว่าเราปรับไว้ที่ระดับที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังหรือฟังเพลงเนี่ยคุณภาพเสียงบอกเลยครับว่าดีมากนะครับ เพราะว่าลำโพง 4 ตัวที่ผมบอกที่อยู่ที่ soundbar เนี่ยนะครับเขามีกำลังขับถึง 15 วัตต์ ซึ่งเป็นวัตต์แท้ RMS นะครับ แล้วก็ในส่วนของซับวูฟเฟอร์นี่ฮะซับวูฟเฟอร์ตัวนี้นะครับลำโพงนะครับจะเป็นขนาด 6.5 นิ้วนะครับ แล้วก็กำลังขับของลำโพงเนี่ยอยู่ที่ 60 วัตต์กันเลยนะครับ แล้วก็เป็นวัตต์แท้ RMS เช่นกันนะครับ ก็ต่อไปเรามาพูดกันถึงฟังก์ชันของการใช้งานนะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อกับเจ้าลำโพง soundbar ชุดนี้แล้วกันนะครับ จุดแรกเลยลำโพงชุดนี้นะครับได้ สามารถเชื่อมต่อได้กับระบบบลูทูธไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ของเราหรือว่าเครื่องเล่นต่างๆนะครับ โดยที่ระยะการเชื่อมต่อไกลถึง 10 เมตรเลยนะครับ แล้วก็ในจุดต่อมานะครับเนี่ยนะครับเขาก็จะมีพอร์ต HDMI มาให้ด้วยนะครับถ้าเรามีสาย HDMI ไม่ว่าจะต่อออกจากทีวีหรือว่าเครื่องเล่นอะไรเนี่ยเราก็สามารถเอาสาย HDMI มาต่อได้เลยนะครับ และต่อไปก็จะเป็นนะครับพอร์ต USB นะครับถ้าเรามีแฟลชไดรฟ์เนี่ยนะฮะแฟลชไดรฟ์เนี่ยเราก็ใส่เพลงเข้าไปนะฮะแล้วเราก็มาเสียบนะฮะเสียบเข้าไปแล้วก็สามารถเลือกเล่นเพลงได้เลยนะครับโดยที่เขาก็จะมีรีโมทมาให้ด้วยเดี๋ยวเรามาว่าเรื่องกันรีโมทเดี๋ยวเรามาว่าเรื่องรีโมทกันอีกทีนะครับ แล้วก็สำหรับรูต่อมานี่นะครับเป็นรูเล็กๆตัวนี้นะครับเขาก็รับการเชื่อมต่อของสาย AUX นะครับก็ถ้าใครมีสาย AUX ตรงนี้ก็สามารถมาเสียบต่อได้เลยนะครับเห็นไหมฟังก์ชันหลากหลายมากเลยนะครับแล้วก็นี่ครับสาย coaxial นะครับซึ่งจะเป็น สายรับสัญญาณยกตัวอย่างอย่างวันนี้เดี๋ยวผมจะทดลองก็คือเดี๋ยวผมจะต่อสาย coaxial ตัวนี้รับเสียงมาจากทีวีแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูหนังไปด้วยกันว่าเสียงมันจะออกมาแค่เสียงมันจะออกมาดีแค่ไหนนะครับแล้วก็จุดต่อมานะครับก็คือสาย optical นะครับซึ่งภายในกล่องเนี่ยทาง AJ เขาก็ใส่สาย optical มาให้ด้วยนะครับแล้วก็นี่ครับอีกจุดหนึ่งที่พลาดไม่ได้เขายังมีโหมดFM ด้วยนะฮะซึ่งสายยาวๆที่เห็นเนี่ยนะครับก็คือสายเสาอากาศ FM นะครับถ้าเราเบื่อที่ฟังเพลงที่เรามีอยู่แต่อยากจะฟัง FM หรืออะไรเนี่ยก็สามารถเปิด FM ฟังกันได้เลยนะครับ แล้วก็นี่เลยครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือรีโมทนะครับภายในกล่องเขาก็มีมาให้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาดูดีกว่านะครับว่าฟังก์ชันการใช้งานของรีโมทเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ปุ่มแรกนะครับก็คือปุ่มเปิดปิดนะครับแล้วก็โหมดเนี่ยนะฮะโหมดก็คือฟังก์ชันของการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อแบบสาย HDMI USB หรือว่าจะเป็น coaxial หรือว่า Bluetooth นะครับแล้วก็ปุ่มนี้นะครับง่ายเลยทางลัดคือ Bluetooth นะครับพอกดปุ๊บมันจะเป็นการเชื่อมต่อ Bluetooth นะครับส่วนปุ่มนี้ก็คุ้นเคยครับผมปิดเสียงนะครับนี่ก็เพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็อันนี้เปลี่ยน track ครับเปลี่ยนเพลงเราก็เลื่อนได้นะครับส่วนตัวนี้เราเอาไว้ปรับเปลี่ยน โหมดของเขาเรียกอะไร Equalizer ก็คือแบบไม่ว่าจะเป็นเสียงเบสให้หนักก็คือมันหนักหรือเบาอะไรประมาณนี้ครับเสียงต่ำเสียงแหลมเนี่ยซึ่งสามารถปรับแต่งได้3โทนเสียงนะครับก็สะดวกในการใช้งานนะครับรีโมทนะฮะเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานต่ออีกทีในตอนที่เรามา test เสียงแล้วกันนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็ได้เวลาของการไปฟังเสียงไปพร้อมๆกันแล้วนะครับผมก็แนะนำให้เพื่อนๆนะอย่าลืมใส่หูฟังกันด้วยนะครับเพื่อคุณภาพเสียงที่ดีนะครับสำหรับการทดลองเสียงในวันนี้นะครับผมจะ test อยู่2โหมดนะครับก็คือการเชื่อมต่อ ด้วยมือถือนะครับผ่านระบบบลูทูธนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็จะเป็น นี่เลยครับการเชื่อมต่อด้วยสายสัญญาณเสียงนะครับซึ่งผมจะต่อผ่าน เสียงที่มาจากทีวีนะครับก็อาจจะเปิดเพลงแล้วก็อาจจะเปิดหนังนะครับคร่าวๆแต่ผมจะไม่เปิดเพลงที่มีลิขสิทธิ์นะครับเดี๋ยววิดีโอผมจะโดนแบนนะฮะก็จะเอาเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์แล้วกันก็ฟังเบื้องต้นและเน้นอย่าลืมใส่หูฟังนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเชื่อมต่อนะครับเสียบสายเสียบอะไรเรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวมาฟังเสียงไปพร้อมๆกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับโหมดแรกนะครับการเชื่อมต่อด้วยระบบบลูทูธนะครับเบื้องต้นเราก็ต้องมาเปิดนะครับนี่เลยเปิดลำโพงที่ด้านข้างก่อนเลยนะครับแล้วก็มันก็จะติดมาแล้วเห็นไหม BT ขึ้นนะครับจากนั้นผมก็ต้องมาเลือกนะครับในโทรศัพท์ผมนะเห็นไหมเชื่อมต่ออยู่แล้ว auto เพราะว่าก่อนหน้านั้นผมได้เชื่อมแล้วนะครับ จากนั้นนะเดี๋ยวเข้าไปที่ YouTube กัน นี่นะครับเข้าไปที่ YouTube ผมปรับเพลงไว้รอละเพลงนี้ผมเลือกไว้แล้วนะ ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับก็เดี๋ยวกดฟังเลยแล้วกันนะ นี่ปรับเสียงนะเดี๋ยวฟังเบาก่อนเดี๋ยวอธิบายแป๊บนึงนะ เราสามารถเพิ่มเสียงนะครับตัวนี้เพิ่มได้มากสุด32นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับนี่นะ EQ อย่างที่ผมได้บอกเบื้องต้นนะฮะ อันนี้เป็น EQ 2 เดี๋ยวฟังไปก่อนนะ เดี๋ยวท่อนฮุกจะมาแล้วเดี๋ยวดนตรีจะมาเต็มนะฮะ เดี๋ยวลอง EQ 3 ดูนะ เบสก็จะลดลงเหมาะสำหรับดูหนังตัวนี้นะครับ เดี๋ยวปรับไป EQ 1นะเพิ่มเสียงหน่อย เดี๋ยวปรับไปโหมด EQ 2เนี่ย ตัวนี้ก็จะนุ่มทุ้มลึกนะฮะ แล้วก็ปรับ 3 1นะฮะผมชอบ1นะมาครบดี ก็เมื่อสักครู่นะฮะได้ลองฟังเสียงเพลงไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวอย่างหนังไม่รู้ว่า จะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวผมเปิดเรื่อง Aquaman แล้วกันนะครับฟังเสียงซาวกันสักหน่อยนะครับ เริ่มเลยแล้วกันนะ ดูดิว่าเสียงจะมาเต็มไหม
Forget all the teaching. Training to be the best.
In this trident resides the power of Atlantis. In the wrong hands, it would bring destruction. But in the hands
Atlantis to rise again.
We must stop him.
And how do you propose we do that? By retrieving this.
I already got one of those.
Not like this one, you don't.
The war is coming to the surface, whether you like it or not.
ก็สำหรับการเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของการเชื่อมต่อผ่านระบบสายสัญญาณที่จะเชื่อมต่อออกจากทีวีแล้วกันนะครับ ก็ต่อมาจะเป็นการโชว์คุณภาพเสียงนะครับ ผ่านการเชื่อมต่อด้วยระบบสายนะฮะเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้ลองผ่านระบบการเชื่อมต่อบลูทูธไปแล้วนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ จากตอนแรกที่ผมบอกว่าจะใช้สาย coaxial นะครับ แต่พอดีผมซื้อสายมาผิดต้องขอโทษด้วยแล้วกัน ผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ครับผมสาย optical นะครับ ซึ่งเขามีมาให้อยู่ในกล่องเรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปซื้อเลย ผมเชื่อมต่อผ่านกล่อง AIS Box ที่บ้านผมมีนะครับ แล้วก็ตัวสาย optical เนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เนี่ยฮะผมเชื่อมที่กล่องเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เสียบเข้าไปที่ตัวลำโพงนะฮะ นี่ครับเสียบเข้าไปปั๊บนะฮะ เสียบแน่นแล้วนะครับ ก็พลิกนะครับพลิก แล้วเราก็ตอนแรกนะครับเป็นโหมดบลูทูธนะครับ เราสามารถกดเปลี่ยนโหมดตรงนี้ได้ โดยที่ไม่ต้องใช้รีโมทก็ได้นะฮะปุ่มนี้นะครับกด1ครั้งนะฮะโหมดก็จะเปลี่ยน จากบลูทูธเป็น HDMI เมื่อเรากดซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น Optical นะครับ ก็นี่นะฮะ สัญญาณภาพและเสียงพร้อมแล้วนะครับ เรามาฟังไปพร้อมกันนะครับ เพลงนี้ไม่มีลิขสิทธิ์เช่นเคยครับ
I feel it in my veins tonight. Emotional suicide. You know it's an eye for eye. I didn't wanna walk, didn't wanna walk.
The plank. But then Mariona, it came like the thunder. I was on my way to going under. Trying to take me down, I'm going higher. Baby, you've been playing with some fire. You've been playing with fire. One day you will see what you made of me. Find my inner peace. You are to release in the dead of night. In the dead of night.
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเสียงดนตรีนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ฟังตัวอย่างหนัง sound หนังอีกสักเล็กน้อยนะเดี๋ยวผมขออนุญาต เลือกตัวอย่างหนังสักหน่อยแล้วกัน หวังว่าจะไม่โดนลิขสิทธิ์นะครับ ก็หลังจากที่เราฟัง คุณภาพเสียง ในโหมดของเพลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาฟังกันต่อในโหมดของภาพยนตร์นะครับ ก็นี่ฮะ หนังที่เลือกก็คือ Transformer นะครับ มาเริ่มด้วยกันนะ เพิ่มเสียงไปด้วยแล้วกันนะครับ นี่นะฮะผมก็เพิ่มเสียงไปเรื่อย
Everything humans know of our planet, we were told had been shared.
เดี๋ยวผม เปลี่ยน Equalizer นะฮะ
You lied to us. You've made a grave mistake.
เป็น EQ 2 แล้วนะครับ เดี๋ยวไปลอง EQ 3 นะฮะ EQ 3แล้วกลับมา EQ 1 นะครับ
Years from now, they're gonna ask, where were you when they took over the planet? You'll be fine. I promise. It's over. I'm sorry, but it's over.
You may lose your faith in us, but never in yourselves. From here,
เป็นไงบ้างครับคุณภาพเสียงนะฮะ โอเคไหมครับก็เดี๋ยวมาดูเรามาฟังสรุปกันแล้วกันนะครับ ก็เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับฟังก์ชันการใช้งานนะครับดีไซน์หรือแม้กระทั่งคุณภาพเสียงของเจ้าลำโพง soundbar ชุดนี้นะครับก็อย่าลืมใส่หูฟังนะครับแนะนำให้ใส่หูฟังกันด้วยนะครับก็สำหรับผมนะสำหรับตัวผมเองเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าคุณภาพเสียงเนี่ยประทับใจมากดีมากนะครับเพราะว่าตัวผมเนี่ยได้เอาลำโพงชุดนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับว่าไปทดลองข้างนอกนะครับ outdoor แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือคาเฟ่หรือว่าแม้แต่ภายในห้องเนี่ยนะครับบอกได้เลยนะครับว่าคุณภาพเสียงเนี่ยดีมากนะครับแล้วนอกจากคุณภาพเสียงจะดีแล้วนะครับเรื่องการขนย้ายก็สะดวกสบายมากนะครับเพราะว่ามันเชื่อมต่อกันไร้สายนะครับไม่ว่าจะเป็นซับวูฟเฟอร์เองกับตัว soundbar การเชื่อมต่อไร้สายเราสามารถวางไว้อีกจุดหนึ่งแล้วก็ soundbar ไว้อีกจุดหนึ่งก็ได้มันสะดวกการใช้งานมากเลยนะครับ ในเรื่องของราคานะครับเจ้าลำโพง soundbar กับซับวูฟเฟอร์ชุดนี้นะครับราคาก็อยู่ที่ 4,990 บาทนะครับก็สำหรับช่องทางในการสั่งซื้อสะดวกสบายมากครับช่องทางออนไลน์นะครับผมใส่ลิงก์ไว้ในแคปชั่นแล้วนะครับก็จะเป็นเว็บ shopat24.com นะครับก็สะดวกสบายมากครับผมสั่งซื้อออนไลน์นะครับสะดวกสบายส่งตรงถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วกันนะครับ ปุ่ม Subscribe นะครับอยู่ไม่ไกลฝากกดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการใช้งานหรือว่าอยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ลากันไปตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะครับ